อ้าว หมูปิ้งแล้ว เก่งมาก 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 โอเค เก่งมากลูก เก่ง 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 เก่งมาก โอเค เยี่ยม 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 เก่งมากลูก ไป ไป เยี่ยม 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 เก่งมาก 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 ราเมง คอย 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 ราเมง คอย บูโร บูโน นั่งเฝ้าอ่างน้ำนะครับ คงเหนื่อย จากการลงลู่วิ่งเมื่อครู่ มา มาลูกมา ไป เก่งมาก เก่งมาก เก่ง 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 ต่อเนื่องลูก ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง โอเค เยี่ยมมาก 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 ครับ ฝึกความมีวินัยก็ว่ากันไปครับ เพื่อสร้างชีวิตที่ดีๆ ให้กับลูกๆเรา ลดภาระให้กับผู้ปกครองให้ได้ ครับ การที่ลูกเรามีวินัยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงดูเขา และผู้ปกครองก็สบายใจ มีหยุดบ้าง วิ่งบ้าง เดินช้าบ้าง เร็วบ้าง เหนื่อยก็พักบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาครับ ฉะนั้นแล้วลูกๆสามารถกำหนดการหยุดพัก ถ้าเกิดเขารู้สึกล้า เขาก็หยุดเดิน เขามีวิธีการของเขาครับ เพราะลู่วิ่งเราใช้เท้าเป็นการก้าวกระโดด ก้าวเดิน ครับ ตรงนี้สำคัญ ไม่ ไม่ คอย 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 ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ